สวัสดีครับพ่อกระบอกขวัญใจมุกดานะครับเมื่อนี้จะพามาเบิงหญ้าเนเปียนะครับเพิ่งปลูกไปได้ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ประมาณ เจ็ด วันนะครับ เป็นหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องหนึ่งนะครับ หญ้าเนเปียนี้นะครับอาอายุท่อนพันธุ์นะครับ ของผมน่าจะ สองร้อย วันนะครับ สองร้อย วันได้นะครับ ยิ่งแก่ยิ่ง งอกดีนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งแตกตาไวยิ่งงอกไวนะครับอ่าจะให้มาดูนะครับ พันหญ้านะครับสองร้อยวันนะครับ คือมันงอกดีมากนะครับ งอกดีกว่า ท่อนพันธุ์อ่อนนะครับ ท่อนพันธุ์ร้อยยี่สิบวันหรือว่าร้อยร้อยวันเนี่ยจะงอกช้านะครับ อ่าอันนี้ผมใช้เป็นท่อนพันธุ์แก่นะครับสองร้อยวันอ่าจะให้ดูนะครับ คือมันงอกดีมากงอกไวครับ จากปกติแล้วเคยเอาท่อนพันธุ์ ร้อยยี่สิบวันมาปลูกนะครับ มันจะนู่นมันจะเป็นจะงอกสัปดาห์ที่สองถึงสามนะครับ แต่ทีนี้สัปดาห์เดียวงอกละ อ่าต้นอ่อนออกละนะครับ คืองอกไวมากนะครับ ก็คืออยากจะบอกว่าท่อนพันธุ์นะครับ เราสามารถเอาได้ถึง ปีหนึ่งเราก็ยังสามารถที่จะตัดมาปลูกได้นะครับ เนเปียนะครับ ยิ่งแก่ยิ่งงอกดี ยิ่งแตกตาดีนะครับ รากเดินดีนะครับ เพราะว่าลำต้นเขามันแก่มันอวบอยู่แล้ว พร้อมที่จะแตกหน่อโดนน้ำปุ๊บ สองสามวันแตกหน่อเลยครับ หน่อแตกเลยหน่อหน่อหน่อแตกเสร็จนะครับ ก็รากก็จะเดินตามนะครับ เริ่มเริ่มแทงขึ้นเยอะแล้วครับ หน่อก็ขึ้นเยอะหญ้าก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดู โซนโซนไหนที่มันชื้นอ่ามันก็จะ ออกช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าความชื้นมันเยอะ แต่ไม่ได้เน่านะครับ น้องยังอยู่นะครับอ่าโซนไหนที่ เป็นที่เนินๆหน่อย ไม่ค่อยชื้นน้ำไม่ค่อยขังอ่าเริ่มงอกงอกดีมากนะครับ ส่วนร่องไหนที่มันชื้นๆหน่อยก็น้องกำลังจะแตกหน่อขึ้นมานะครับ เพราะว่าความชื้นมันเยอะนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเนินๆหน่อยนะครับ slope หน่อย นี่ นี่นะครับพันหญ้าอายุสองร้อยวันนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ สวยมากครับ แปลงนี้ก็เก้าไร่ครับ สบายๆชิวๆครับปลูกใหม่เป็นตอนแรกนะครับ เก้าไร่ อ่าตอนแรกตอนแรก ขอบคุณครับ